หวังรวยค่ะพี่น้องหวังรวยซื้อลอตโต้เนาะค่ะเนาะ ลอตโต้เนาะค่ะเนาะอันนี้มันเป็นยูโรแจ็คพอต อันนี้เป็นลอตโต้อันนี้วิกิ้งลอตโต้ หวังรวยค่ะหวังรวยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถูกก็กลับไทยเลยค่ะพี่น้อง ไอ้นี่ลอตโต้ที่นี่แผ่นเท่าไหร่ ตัวนี้แผ่นละเจ็ด เจ็ดสิบโครนค่ะตัวนี้เนาะค่ะเนาะเจ็ดสิบโครน นี่ค่ะ เจ็ดสิบโครนอันนี้สี่สิบห้ายูโรเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะมันจะมีเป็นอะไรนะนี่ค่ะเลือกเอาเนาะค่ะแล้วเราจะ ว่าจะเอาสามแถวสี่แถวห้าแถว นี่ค่ะ ถ้าถูกโอ้ยพี่น้องเลย ความหวังของเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ความหวังของเมียฝรั่ง ทุกคนค่ะอยากสบายเนาะค่ะเนาะ ทุกคนอยากสบายค่ะ อืมอร่อย กินมันหยุดไม่ได้อะปลาท่องโกะอะ ห่อขนาดนี้ สิบสามโคนค่ะไม่แพง ได้เยอะมาก สิบสามโคนก็ตีเป็นเงินบ้านเราก็แค่ สิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบบาท ราคาเท่ากับเมืองไทยเลยนะแต่เราต้องมาทำเองที่เมืองไทยเราไม่ต้องทำเองไงคะ ที่เมืองไทยเราแบบ ซื้อกินง่ายๆนะคะเนาะโอ้ย เดี๋ยวมันจะหยุดไม่ได้ สุดท้ายละ อืม ข้าวถูกลอตโต้ถ้าออกมา เจอกันที่เมืองไทยนะคะ เจอกันที่เมืองไทยถ้าถ้าถูก <coughs> ซื้อจัง